สวัสดี
เฮ็ดหยังลูก
ต้มหน่อไม้
ฮะ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้แกงนี่บ่
โดย
เออสวัสดี
เออซื้อนี่ใดก็เจ้าน่ะ
คือลัง
ซื้อดัง
ลัง
เอ
หาลัง
อพี่น้องเอ้ยพ่อเจ้าแม่เจ้าอยู่บ่
อืม
อยู่
เออเอานี่เอาเมื่อกินเนื้อแรงเด้อ
ใจ
เออ <laughs> เอามาใส่เอามาใส่
อืมพี่น้องเอ้ย
ซื้อบัตรเติมเงินมาเติมหาผู้บ่าวบ่
บ่
<laughs> มอบมาเลยมื้อนี้
โดย
เนาะ นี่
<laughs>
มีทั้ง ปลากระป๋อง
สวัสดี
อ๋อโดยกินข้าวแล้วมื้อนี้เออ
สวัสดีน้องสมใจ
ธรรมดาเนาะ
แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้ว
เออเวลาไปสวนไปไฮ่พอได้มีแนวกำบังแดดแน่เนาะ
โดยโดย
อ่า ภาพบรรยากาศ ยามค่อยค่ำลงแลง สว่างไสว อ่า แต่ว่าบรรยากาศ รถตัวบุญพี่น้องมักแห้งเนาะ อ่าวิวทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ภูผาป่าไม้ เนาะ อ่า เป็นตาอยู่ตาเศร้าอหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ แนลงไปปูนปู เขียวสะอู้สะอุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญสารวันเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยยามค่อยค่ำลงแลง ตอนนี้เนาะเป็นมื้อที่สามของทีมงานเฮาได้ขึ้นมาเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะไปแต่ละหมู่บ้าน อ่าชนบทเนาะเมื่อกี้ก็ออกมาแต่ทางบ้านน้องใจ พี่น้องเอ้ยพอดีพอดีเนาะทาง พี่ เลิศเนาะ จากฝั่งไทย ให้ทางบ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ อ่าครั้งแรกหรือว่าเทื่อทำอิฐเนาะก็จัดสุดใหญ่ให้กับครอบครัวน้องเดียง พิการตา โอ้ยดีใจน้ำน้องคนหลายๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณทางพี่เลิศ หลายๆเนาะที่มีจิตใจเมตตาเผื่อแผ่ให้กับ คนทุกข์คนยากที่อยู่สปปลาวเนาะอ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทย เนาะโอ้มีน้ำจิตน้ำใจหลายพี่น้องสาธุเด้ออ้ายเด้อเนาะ อ้ายเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อ้ายจง ได้รับคำอวยพรอวยชัยจากบ่าวบุญสาละวันเด้อเนาะให้พี่หรือว่าให้อ้าย จงอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสา ปวงเนาะ นอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้ออ้ายเด้อเนาะให้เป็นหมโพงไส้ลูกให้หลานเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อสาธุ อนุโมทนาบุญครั้งนี้หลายๆเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบุญมาเปิดคลิปอยู่ที่ หน้าเฮือนหน้าซาน ของ แม่น้องเลย หรือว่า แม่น้องหัวยองนั่นเองพี่น้องเอ้ยพอดีทางลุงจันทร์เนาะกาสิได้ ตั้งเสาปลูกเฮือนปลูกซาน ให้กับครอบครัวเอื้อยเพิ่นเนาะ อันนี้แหละที่ว่าสาเหตุทางลุงจันทร์ได้ไปหาสร้างม้างพอของน้องใจ ก็อยากให้เพิ่นมา เบิ่ง เฮือนซานที่ว่าที่ทางลุงจันทร์เพิ่นสิเฮ็ดให้ทางเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะแต่ว่า ทางอ้ายเพิ่นน่าจะบ่ว่างพี่น้องเนาะ อ่าน่าจะห้าสิบห้าสิบแหละถ้าว่าจะมาเฮ็ดก็เพราะว่า อ่าทาง ผู้ใหญ่ หรือว่าทางพี่เลิศนั่นแหละเนาะจากบุกเฮือนปลูกซ่านให้กับน้องใจ หรือว่าทางครอบครัวพ่อเพิ่นนั่นแหละเนาะ อ่าทางเฮ็ดของน้องของน้ำหลายอย่างพี่น้องนะเพิ่นน่าจะค่าเวียกค่างานอยู่บ่จักเนาะเฮ็ดหยังรับชมนำกันแต่ติดต่อร่วมกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องแต่วันนี้ก็บ่ได้พบพ่อซ้ำเนาะ เอาพี่น้องก็บุญทายทางบรรยากาศตอนค่ำลงแรง ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนั่นก็คือ แม่น้องเลย เนาะ ชมแล้วเหมาะแล้วที่ว่าเพิ่นจะได้ เฮือนเพราะว่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้อง มามื้อนั้นหกพี่น้องมาหกเทื่อบ่ มาวันนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันบ่เว้าหลายเนาะให้พี่นะครับได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยนี่ อ่า นี่พี่น้องวิวทิวทัศน์ก็งามถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้เฮือนได้ซ่านนี่ พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งขึ้นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย วิวทิวทัศน์นี่มวยเว้าเนาะ ชมบรรยากาศ นี่รถเที่ยวทาง ภูผาป่าไม้พี่น้องเอ้ย เนาะ โดยส่วนตัวบุญมักหลายแบบนี้พี่น้องเอ้ย หลักการพระบุญสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ความขยันของเพิ่นเนาะ อันดับแรกก่อนพี่น้องเอ้ยพี่ มาทางนี้ก่อนเนาะ ทางพี่ตะกี้เป็นป่าเนาะ ผู้หญิงคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ แถมเล่าบ่ค่อยสบายอีกใด เนาะเมื่อหนาไปพอเราอยู่ห้องหมอ เรามาเฮ็ดหนทางทางขึ้นทางรถนี่พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นเฮ็ดทางรถของรถบ่จันขึ้นรถลุงจันขึ้นนี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้แปรแปลง เนาะขุดถากทางลงมาพี่น้องเอ้ย นี่ ให้รถขึ้นได้ไปมานี่แหละ โอ้ทางรถเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยโพดโพบ่เห็นรถเลขทะเบียน เนาะออกมาแต่หมู่บ้านน้องใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ๋อมือนี่ขึ้นเลย พี่แล้วก็มาทางนี้พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อความขยันของเพิ่นเนาะ เพราะหยังทางแม่เพิ่นอยากเฮ็ดเฮือนให้ เพราะว่าเห็นน้องเพิ่นนี่ แล้วก็ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละพี่น้องน้องเลย ขยันขันแข็งพี่น้องเลย นี่ ตะกี้เป็นป่าเป็นหญ้า อ่าถ้าว่า เอฟ ซี บ่เชื่อเนาะลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้คลิปแม่น้องเลยเพิ่นนี่พี่น้องเลย เมื่อกี้มีแต่ป่านี่เนาะ หาเฮือนอาซานนี่ บาดนี้เรามาเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็น ปลูกตะไคร้ หรือว่าปลูกหัวสิงไคร้ ภาษาลาวเฮาเนาะภาษาไทยก็เป็นตะไคร้พี่น้องเอ้ย พี่ พี่พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ความขยันของเรา เนาะ อืมสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ผมแม่นยางในสี่กระดูกกระเดพี่น้องเป็นตะไคร้แล้วหัวสิงไคร้มันปลูกนี่ ผักนางตู่เนาะคุ้งห้อย ปลูกใส่ โอ้ยลูกหลานแล้วก็มานั่ง ชมวิวคักอลีบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เขียวขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาหัวหัวสิงไคร้นั่นเนี่ยเบิ่งบ่ได้อันนี้เนาะมือคือ อ่า ลองก่อนพี่น้องพี่ เนาะ อืม พาพี่พาน้องมาเบิ่งท่านนี่ก่อนพี่น้องเลย อ่า นี่ ตัวนั้นทางลุงจันทร์มันกำลังสัมภาษณ์ แล้วก็แจ้งข่าวดีเพิ่นอยู่พี่น้องเลย พี่ทางนี้อีลากะ จูฟืนจูไฟได้เฮ็ดหยังอยู่เด้พดหมอออกออกออกอยู่นี่ สบายดีนาง
สวัสดี
เฮ็ดหยังลูก
ต้มหน่อไม้
ฮะ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
เออ
ต้มหน่อไม้แกงนี่บ่
โดย
เออ อืม แกงกินแรงน่ะบ่ลูก
โดย
อืมเจ้าบ่ซื้อหัวหยองน่ะ
โดย
ซื้อแท้เจ้าว่าแนวใด
น้องเลย
น้องเลย
โดย
อ่า น้องเลยแล้วเอื้อยเจ้าซื้อหยังวะนี่
น้องแดน
ฮะ
น้องแดน
น้องแตง
น้องแดน
ฮะ
น้องแดน
น้องหยังเกาะ
ชื่อน้องแดน
น้องแดน
โดย
เออน้องแดน อันนี้น้องเลย ทางลุงจำเอิ้นน้องหัวหยอง ทรงผมเพิ่นยองๆอะไรพี่น้องนะเพิ่นก็เลยเอิ้นแบบนี้ เนาะขออนุญาตนำพี่น้องเลย อืม เจ้ากำลังเสียดหยังลูกอยู่บ่
กับ
ฮะ
แบะ
ฮะ
ออกแบะ
เห็ดคอกแบ้
โดย
เออ เฮ้ยพี่น้องเลยโอ้คักหลาย ถือว่าขยันขันแข็งของพวกเจ้าเนาะแม่พาเฮ็ดบ่ลูก
โดย
โอ้ยพี่พี่น้องเลย มาเช็ดคอกแบ้ เนาะอันนี้คอกไก่ พี่คอกแบ้เรากำลังถากทาง ให้แบ้ขึ้นมาอยู่มานอนพี่น้องเลย โอ้ คักหลายพี่น้องนี่เนาะวิวทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน งามเนาะ ผู้หญิง โตน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้เกือบทุกอย่าง นี่เป็นหัวเป็นส่วนเล่าทางนี้ อ่า ถือว่าสมเซยเนาะ สมเซยหลายพี่น้องเอ้ยเก่งเก่งเก่งเนาะสมควรแล้วเราจะได้ เรือนงามอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอให้เพิ่นได้ อ่าใจสมปรารถนาเด้อเนาะ อ่ะวันนี้กาวุ้นกามาเปิดคลิปอัดคลิปอยู่นี่เนาะแล้วก็จะถ่ายทำภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องนะครับไปชม เนาะเบิ่งแม่ค้าเช้าขาย อ่าหน่อไม้ทำทางกันพี่น้องเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวทางลุงจันทร์เป็นมาเยี่ยมน้องแม่น้องเลยแล้วก่อน เนาะจะขอเดินทางเมื่อพี่น้องกันเนาะอ่า ได้ถ่ายทำบรรยากาศพี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าจะขึ้นมาเบิ่งใหม่เนาะ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย ฮู้พี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาเลย อาโต โอ้เนาะ ยอดเลย
เออ
ใช้มันลงตรงตัวทางนี้พี่น้องเอ้ย ยังบาดนี่
<laughs> มาพี่ล่ะมา อืม
อืมน้องเขาน้องทิ้งบ่
น้องน้องทิ้งเพิ่นเนาะสบายดี
อืม สวัสดี
เออชื่อนี่ใดก็เจ้าน่ะ ชื่อดัง
ลัง
เอ
หาลัง
อพี่น้องเอ้ยพ่อเจ้าแม่เจ้าอยู่บ่
อืม
เออเอานี่ เอาเมื่อกินเนื้อแรงเด้อ เอออันนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะอ่าเดี๋ยวแบ่งให้แบ่งให้ก่อน
อืม
ก่อนเด้อ แบ่งถุงแบ่งไข่ออกก่อน อ่า
อ่า
เอาน้องให้พ่อเจ้าใส่เฮ็ดเวียกเด้อ ให้กระสอบหนึ่งเลยเนาะ เสื้อผ้าอ่ะพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> เอามาใส่เอามาใส่
อ่าไปเมื่อ
ใส่เฮ็ดเวียกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เออเอาไว้ให้เจ้าครอบครัวอื่นต่อพี่น้องเอ้ยตัวนี้
เลย
เนาะ ไป
ไปสาพี่น้องเดินทาง เดี๋ยวบ่าวบุญจะถ่ายภาพบรรยากาศ อ่าซื้อน้ำมันน้ำตอกเมื่อก่อนบาดนี้พี่น้องพอได้มาต้มกิน เนาะให้ตั้งครอบครัวพอได้ ฮ่าพี่น้องเอ้ยกินจำชูจำแจวเนาะ อ่าไปกันเด้อเมื่อกันเด้อเด้อ บายเด้อ บ๊ายบายบาย ครอบครัวคนดุคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่แต่ฝนฟ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเราสิอยู่จังใดพูเนาะ อืมบ๊ายบายเด้อ <laughs> โดยโดยสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดินทางไปนำกันเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคุณถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับไปชมกันเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารอบค่ำๆเนาะคลิปสุดท้ายอยู่ที่เซโปน พี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางเมื่อโอ้ทีมงานเฮาลงเมื่อเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละผู้ละคน
โอ้ยห่างแล้วบ่เนาะ
อ่า แม่น ทางบ่าวบุญปากับบ่าวตูนอวยตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นมีทาง เฒ่าแก่เก่าบ่พี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เลยไปรับ เนาะมา กราบไหว้นมัสการทางพระธาตุอีหังเฮาเนาะ อ่า ส่วนทีมงานเฮาทางผู้คนบ่ฮู้เมื่อแล้วบ่พี่น้องเพราะว่าทางบุญกำลังออกมาแต่หมู่บ้านที่ว่าขาดสัญญาณเนาะก็เลยบ่ฮู้ตอนนั้นโทรถามกันซ้ำเนาะ อ่าค่ำมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกค่ำแล้วบัดนี้เนาะ อ่า สิไปไส ลำยองสองใจ
ว่าโดนเลย
สบายดี
สบายดี
โอ
สบายดีส้บายดีเนาะสบายดี
ย
โดยโดนได้ไม่ได้พบไม่เจอ
น้อง เออใหญ่เป็นสาวแล้วผู้นี้ก็
ใหญ่เป็นเช้าแล้ว น้องไปช่างก่อนลืมแหละ
ว่า
น้องไม้
น้องใบ
น้องใบ
เออสิได้ลูกเคยแล้ว
โอ้ใช่ลูกเคยแหละ
โอ้ เอาไว้เด้เนาะ
พี่น้องเลย เออ
กำลังสิพากันไปใส่
สิไปใช้
สีสีไปซื้อบัตรไปซื้อบัตร
สิให้พา นางใบไปซื้อบัตร
อืมพี่น้องเลย
ซื้อบัตรเติมเงินมาเติมหาผู้บ่าวบ่
บอก
<laughs> เออ
เติม
เป็นไงอยู่ดีไม่แห้งวะ
น้อง
โดย
อืม
น้องใจเพิ่นอยู่อยู่บ่
อยู่
อ่า
เออโดยโดย
แต่ต่ออยู่
เออไปเอิ้นเพิ่นมานี่เด้อ
โดนเพื่อนรถใหญ่
เดี๋ยวมาเลย
เด้ๆๆมาแล้วมาแล้วเนาะพากันมาพี่ก่อนไปเนาะ
เออ เออเข้าไปก่อน
เพราะไอ้ระเบามีแนวมาให้มื้อนี้
โอ้พี่น้องเลย
นี่
อืม
เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมีตู้ สุพรรณเด้อ
เจ้า
มีตู้สุพรรณอยู่ฝั่งไทย
อ๋อ
ฝากน้ำจิตน้ำใจมาหาน้อง อ่าสมใจอีกเพิ่นว่า
ใจ
อ่าก็เลยให้ทางช่องของบ่าวบุญเพิ่นมอบมาเลยมื้อนี้
โดย
เนาะ นี่
<laughs>
มีทั้ง ปลากระป๋อง เนาะ
อืม
แล้วก็นม กระแดกแล้วก็ เป็นนัวเนาะสบายดีมั้งครับ
สวัสดี
อ๋อโดยกินข้าวแล้วมื้อนี้
สบายดีน้องสมใจ
ยัง
ยังอยู่
โดย
พี่น้องเอ้ยเอาจังซั่นฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ยข้าวมอบบ่จันก็ได้เนาะ
โดย อืม
เอ่ออุ้มเอาเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยใส่ นี่ขนมบักละเอ้า
นกนก
<laughs> แล้วก็ไข่ แล้วก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะน้องไหวเออ
<laughs>
โอ้ยใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ
เนาะใช่ลูกเคยละแม่วะติ
มาเกือบ เกือบบ่เจอเมื่อกี้นี่ ไปพากันเข้าทั้งเพื่อนไป
โดยโดยโดยไป
ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปทางเอื้อลำยองกะเข้าไปในผู้ลำยอง จักเป๊กเลยมื้อนี้ฮะ ฮะ
โดนแล้วบ่ผมเอาเจอบ่บุญ
เนาะ
ว่า
โดนเลยบ่ได้มาพ่อกัน้
โอ ย ไปไปทางผู้ พี่น้องเอ้ย
เป็นที่ใดเนาะตีนแข้งขาทั้งแม่เพิ่น เนาะ
เช้าแล้วบ่
แห้งดี
อื
ยัง
ม
พี่น้องเอ้ยเป็นที่ใดเบิ่งหันแข้ง
อึบอึบอึบ สบายดีเด้อน้องทางแม่น้องสมใจพี่น้องเอ้ย
สบายดี
นี่ได้เนี่ยเช้าหายปกติแล้วบ่
ก็รักษาเบิ่งเนาะ
ยังอยู่ยังหนูเดียวแหละบ่มียากินนั่นแหละ
อ๋อ
บ่มียากะ
หากว่ามีแผลในแห้งเบิดแล้วเนาะ
แม่
ยังเครื่องอยู่ยังเวลาเขาย่างมันอยากเจ็บเนาะ
อ่า
แม่น
เออมันก็ธรรมดาพี่น้อง
อืม อืมเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่าดีเนาะแห้งเบิดแล้วบ่มีอันแผลบ่มีเสื้อบ่มีหึมบ่มีซึมมันแต่อย่างใดเนาะ
<laughs> อ่า ปัดน้องเนี่ยน้องบิ๊กด้วยสะ
เลย ยัง
เป็นไร
แห้ง
เออ
ก็แห้ง
ใช้ใช้เบิ่งอยู่หั่นลูกหล่ะ
ธรรมดานี่แหละ
อืม
ธรรมดาแหละถ้าไปคือกันอ้าวดู
เออ
อืม
<laughs>
บ่
เอ๊บเอ๊บโอ
โอ้้
โอ้ยมันก็ ธรรมดาเนาะ
แห้งแล้วเนาะ
มันก็แห้งแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
มันบ่ได้มีหัวมีหยังแล้ว
เลย <laughs> อืม
<laughs> อยู่กันครบหน้าครบตามื้อนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเป็นผู้สาวน้อยเพิ่นเนาะ
อืม
จะได้ผัวได้ลูกเคย
ฮะ
ฮะ
ยังได้ผัวแล้ว
แม่นล่ะเอาก็ยอกซื่อ
แม่นบ่นี่ฮะ เว้าหยอกซื่อบ่ เฮ้ยเนาะเจ้าก็ <laughs> จักปีก็อีหล่ะจักปี
จักปีกะอ่า
สิบสี่
สิบสี่ปี
ซ้ำกับน้องใจเนาะ
ใจ
ก็น้องใจอยู่พุ่นแต่ว่าน้องใจเราเป็นคนใหญ่เนาะ
อ่า
แต่น้องเพิ่นจะคนน้อย
อ่า
เอ่อสิบสี่ปีคือกัน บ่ได้เข้าเรียนบ่ลูกหล่ะ
เขา
เข้าอยู่ อยู่ปใดได้เดี๋ยวม
มมหนึ่งปีนา
ปีหน้าเข้ามหนึ่ง
โดย
นี่นะครับว่าหนึ่ง
เอ่อ ตั้งใจว่าสิไปเรียนฮอดไสซั่นนี่
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> อย่าให้มันฮอดมหยังเจ้าใส่ใจเจ้า
เราก็บ่ฮู้
เรียนไปเรื่อยๆเนาะ
เข้มเข้มไปเรื่อย
เรียนเรื่อยๆเรียนเรื่อยๆไปพี่น้อง
อ่า <laughs>
น้องสมใจได้ซะ
เรียนมหนึ่ง
มหนึ่งแล้ว
มหนึ่ง
โดย
ยังเข้าอยู่เนาะ
อืม
เขาอยู่
ปีหน้าก็เข้าอีกเด้อ
โดย
เออเอาสำหรับอันนี้ เข้าคองมีของเป็นของมีตู้ ยายเนาะเป็นของยายอันสุพรรณเด้อ
โดย
ที่เพิ่นซอยเจ้าเตยตลอดมานั่นแหละ
เลย
วันนี้เพิ่นก็ฝากมาให้อีกน้ำจิตน้ำใจเนาะ
เลย
เออซื้อมาฝากมาต้อนไปเยี่ยมไปยามเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
อืม
เลย
เนาะก็เลยแวะมากำลังสิกลับบ้านแล้ว
เลย
เนาะ
<laughs>
พ่อน้องเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เฮือนซ่านก็แน่นหนาก็เก่าบัดนี้เนาะ
เลย
อ่าบ่ฮุบบ่หัวเลยแหละเฮือนซ่านก็ได้
อืม
มีรถขี่แล้วบ่ใส่น้องหล่าเจ้า ยังอยู่
อืม
เออเวลาไปโรงเรียนได้เฮ็ดจังได
ตีรถกับ ลูกลูกป่า
อ๋อขี่น้ำเพิ่น
โดย
เติมน้ำมันใส่น้ำเพิ่นเอาเนาะ
อืม
โดย
เออ ทั้งลำยองด้วยซะ
มีผัวแล้วบ่
มีผัวแล้วผัวชอบ
บ่
ผัวสองแล้ว
บ่ชอบ
ผัวชอบ ชอบแล้วผัวมัน
อ๋อ
เว้าไปเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดได้อยู่ดีมีแฮงอยู่
โดยอยู่ดีไม่แห้ง
อืมบ่บุญก็บ่ได้มาหาแต่โดนแล้วเนาะ
โดย
อืมข้าวน้ำ
ได้สองสามมื้อนี่แหละที่เช้า งูนั่นงูเขียวๆนั่นแหละตอด
เอางูเขียวตอด
โดยเฮาเชื่อหยา
เอ้าสร้างว่าแท้
สองมือนี่สี่มือแหละ
มัน
มัน
มันตอดหม้องไหนน่ะ
มองนี่
อ๋อ
อ๋อ
มาใกล้ข่อยได้สบาดนี้ยันเป็นงูนำเด้ <laughs> เนาะ <laughs> เอ
บ่ได้เป็นหยังบ่บ่ได้เป็นหยังบ่ได้ซักยาจักหวัดจักยาบ่
อ บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
เจ็บและบ่มีเงินสิไปหมอแล้วก็อยู่อยู่เฮือนนี่แหละมีแต่ทายามัง
อ๋อ
ถ้าอย่ามองเอา
โดย
งูเขียวยาวๆน่ะบ่
อืม
ที่มันอยู่บนต้นไม้นะ
อ๋อ
อืมแม่นแหละ
อ๋อพิษแรงอยู่เด้อหั้นเนาะ
เจ็บแห้งแหละชี้มือเฮาเจ็บ
ไข้แน่แล้วบ่ตอนนี้
นี่จะคล้ายๆแน่มือ
อื ม
งูเขียวครบระมัดระวังได้เนาะไปหาอยู่หากินก็ได้
อืม
เสียหญ้าได้เฮาได้เฮ็ดจับหญ้าแล้วก็คบเอาเลย
อืม <laughs>
<laughs>
เอาซะเนาะ
เลย
ทางเราก็สิได้เดินทางต่อได้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เมื่อเลยบ่
เมื่อแล้วเพราะว่าขากลับแล้วบัดนี้เนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
กำลังสิกลับแล้ว
โอ้ย
อ่าอ่ากะพอดีทางลุงจันทร์เพิ่นได้อ่าเอาของฝากมาให้เนาะ
โดยฝากน้องสมใจเพิ่นนั่นแหละขอบบุญขอบคุณทางมีตู้สุพรรณเพิ่นแน่
โดย แม่ตู้สุพรรณเด้อ
เนาะเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเด้อ
โดยขอบใจ ถึงแม่แม่ตู้ทางสุพรรณให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ที่ผ่านมาช่วยแม่น้องใจและก็ครอบครัวน้องใจตลอดน้องใจก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ผู้ใหญ่ใจดี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการสาธุ
สาธุเนาะสู้ๆเด้อเบิ่งกันบัดนี้เบิ่งแยงเอากันเนาะโดยโดยไปซะเด้อสังเอื้อลำยอง
โดยขอบใจหลาย
เอาพี่เฮามีเฮามีแนวมาให้เจ้ามีกรุ๊ปไปเจ้ากรุ๊ปของเฮา
เออ
เออพี่น้องเอ้ยผมมีแนวฝากเล่าบุญก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตัวอยู่ดีมีแห้งก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้สอบทำมาหาได้เนาะพี่น้องเอ้ยเออได้หยังกินแรงมาเนี่ย
ๆมีหยัง
บ่มีหยังบ่
บ่มี
โอ้
บ่ได้ไปหาหน่อไม้แม่
หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหา
เอาให้น้องสมใจกับน้องกันใบให้แน่เนาะ
โดยอ่ะให้น้องสมใจน้องใบพี่น้องเอ้ย
เออเอาปันกันใส่เนาะ
อ่าเอา ไปกันใส่เด้ออ่าเวลาไปสวนไปไห้พอได้มีแนวกำบังแดดแน่เนาะ
โดยโดย
อ่า <laughs> หามื้อหน้าวุ้นมาเยี่ยมใหม่แล้วเสียเด้อ
โดยขอบใจ
ผมมีแนวมาฝากสั่งข้าวต้มขนมกับเบิดแล้วขากลับเนาะ
โดยโดยขอบใจหลายๆ
ขากลับพอดี
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเอามาให้ใหม่เด้อเอา
แวะเข้ามาเบิ่ง
โดย
สบายดีเด้
สบายดี
อ
ขอบใจหลายๆเด้อ เดินทางตลอดปลอดภัย
โดย
บาดนี้ว้ายนี่อย่าลืมเด้อถ้ามีผัวอย่าลืมกันเด้อ <laughs>
อย่าลืมทีมงานได้เนาะ
เออ เออต้องบอกได้มากินน้ำได้นี่เนาะ
โดย
อ่า
ขางัวบ่ฮีดอยู่พี่เพิ่นเฮ็ดได้ฮีดอยู่พี่มีหยัง
เยอะ
เออ <laughs> โอ้ยยังบ่เฮิงอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะยังเฮียนบ่จบยังจักนี่ว่า
คนหน้าตาจบเจือช่ำเนาะ
เออ เนาะ
นี่คือคนแขกช่ำพี่น้องเลย
คือคนเขก
อ่า
<laughs> เออ
<laughs> ไปสายเดินทางกันเด้อพอคุณพามาเด้ออยู่ดีไม่
มาเติมเลย
โดยโดย
แห้งโอกาสหน้ามาเยี่ยมใหม่
ใจหลายๆอยู่ดีไม่แหง
สบายดี
ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
<laughs> โดยพี่น้องเลยเนาะ ไปซะพี่น้องเลยเนาะบุญก็จะได้ขออนุญาตเดินทางบ๊ายบายบ๊ายบาย เดินทางผู้พี่น้องโอ้ยแสงตะเวนก็จะตก รับขอบฟ้าไปละพี่น้องเลยเนาะเอาไปเบิ่งทำกันพี่น้องก็เดินทางรอบนี้ อ่า ตัดภาพมาบานนี้ก็ มืดอื้อคือแล้วเด้อพี่น้องเลยเนาะธรรมชาติวิถีทัศน์ก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเอาทีมงานเฮาก็ได้ทยอยลงกันไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่าวบุญกับลุงจันทร์ก็จะได้ทยอยคอยเดินทางไปนำกันสู่อ้อมกอดของครอบครัวไปลาว เด้อพี่น้องบัดนี้เนาะเอาจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่รับชมทุกๆคลิปของทีมงานเฮาบ่สุขสุคนเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปด้วยบ่ข้ามโฆษณาคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เข้ามาพี่น้องเอ้ย อ่าขึ้นเหนือลงใต้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตามกันมาตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาก่อน เดินทางกลับสู่อ้อมกอดครอบครัวของไปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะทีมงานเฮาสิไปใจอีกแน่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โดย